ช่วยได้ทุกตรงเลยครับ ตั้งแต่เริ่มคิดว่าจะเขียนอะไร แบบจะเขียน topic ไหนดี แต่ละ topic ควรจะลึกประมาณไหน เพื่อที่จะให้มีความยาวเพียงพอในการเขียน writing นะครับ TCAS ที่จะเข้ามหาลัยครับ มันมีรอบแรก รอบหนึ่งรอบยื่นพอร์ต ก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีที่จะเข้ามหาลัยได้ คือผมไม่ค่อยเก่งไทยสังคมอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพยายามจะหนีมันออกมา มาใช้แบบทางอื่นแทน ก็รอบแรกก็ใช้ IELTS ใช้ BMAT ในการยื่นเข้ามหาลัยครับ ครับก็สิ่งแวดล้อมเขาก็พยายามทำให้เราอยากเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้น อยากเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น เรียนที่นี่ได้เพื่อนเก่งๆเยอะมาก คุณครู ดีมากๆเลย